ฮู้เนาะ
สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้สับเพิ่งตื่น
มันบ่มีไผฮู้เนาะ
ตื่นแล้ว
เฮาก็บ่ไปซื้อแล้วบ้านหมู่พวกของเฮาสิไปซื้อหยังแม่นบ่
กินข้าว ไปนอนต่อพี่น้อง
ก็ไปซื้อตาม
ตอนนี้พี่สาวเอิ้นมาไปซื้อผักหวานค่ะเพื่อเบิ่งผักหวานเพิ่นพี่น้อง
ขายได้
บ่ฮู้ว่าผู้ใด
ไปซื้อผักหวานไปเฮ็ดกับข้าวแล้วจ้ะ
แค่ว่าไปไสมาไส
นี่ค่ะ
มันบ่ได้แขวน
ได้
ต้นผักหวานเพิ่นห้าปี
ป้าย เออ
เพิ่นบอกอายุห้าปีจ้ะ ต้น นี่
อันนี้อยู่ๆก็ตายตัวเนาะ
ปลูกผักหวานขาย
หมอขอมาส่งแต่ว่าหมอมาแบบว่าให้คนฮู้เด้อเด้บัดนี้ในในห้องแถวว่าให้คนฮู้เลย
โอ้ ก็หลายต้นอยู่เด้ อ๋อ
อืม
เพิ่นปลูกไว้ <laughs> หมาเหี่ยวใส่
แต่ว่าหมอห้องแถว อืม
<laughs> หมาเหี่ยวใส่
หาเหี่ยวใส่แบบนั้น
หมาเหี่ยวใส่เกิดใส่คนพร้อมใส่ต้นผักหวาน <laughs> อืม
มันออกเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม ไว้ต้นขึ้นใหญ่เนาะ โอ้ต้นนี้
บ่คันเฮาบ่เลยใบออกมันบ่ออกได้ไร
นี่ของเขาตรงนี้
เล็กใบมันสิ
มันค่อยปงสิ
นี่แล้วนี่บ่คือเขาบ่เบิ่งเด้อนี่มัน
โอ้โหต้นนี้ขึ้นใหญ่เชียวเนี่ย มีหางนกพร้อม ต้นนี้ปล่อยเป็นพันธุ์ติจ้ะ
ใส่มันสูงมันเก็บบ่ได้
โอ้โห พุ่นน่ะมันนั่นนี่เลยแม่
มันมีบันไดเอาตัว
เออจะได้ปีนเอาได้แบบนี้เนาะ พุ่นน่ะ
เก็บโบราณนี่เมื่อวานนี่กูก็ได้ฟัง
โอ้พี่น่ะอันนี้ขึ้นยาวจะแก่บ่ล่ะ
มันเป็นผ้าจังซั่นมันปงใหม่ๆนี่
เก็บบ่ทันตัวนี้
เออนั่นน่ะ
แต่ว่ามันแก่เนาะโอ้ทั้ง
มันแก่กันแถวแถวบ้านนี่เขากินอันแต่ใบมันจ้ะ
โอ้
โอ้ต้นนี้มีดอกยอด
อืมอยากกินยอดแต่ว่ากินใบนี่
เขาเขาว่ากินอันอันอีอีหยังว่าอีอีอีเพ่นแต่อีหยังที่ว่า
นี่ อืม อันนี้ยอดหลายเลย
ตับเสือขาน่ะ
อืมเพ้น
โอ้
ปลูกไงมันจ้ะ
อืมปลูกในเอา
เอาอ่อนๆได้ไงเด้อแกงแซ่บๆ
จากเล็กก็เลยเอาเลยเอาเลยเป็นใบมันดีมันก็ไปเลยออกสิ
อืม
นั่นล่ะ
ต้นนี้ละแกเก็บบ่ทันเนี่ย
แกคือหมดเลย
เอานอนๆขึ้นไปหาทางคนนี้บ่
ผู้ใดถ่ายผู้ใดมากินใบแก่เก็บจงไว้ให้
<laughs> มากินแก่จังไหวเขาโลด
<laughs>
โอ้โหจังแก่
นี่เด้แก่หมดละ
ขาวแกง แซ่บๆอ่อน
เวลาไปขาย บ่ยาก
โอ
มัน้ไปกับพ่อท่านดอก
ๆเนาะ
เออมันไป นั่นเที่ยวเขาก็ไปไปขายหอดที่มีค่อยมืด
ผักคา
เออ
เขาก็กลับมา
นั่นติ
คนหอดสามร้อยต้นบนดิ
หลายคัก บ่โอ้หลายจ้ะ
โอ้สุดคุณเลย
อู้ทุน
ตัดสะออนฮะ
ของเฮาเรียกเอาแต่อ่อนๆเดี๋ยวเฮาไปเอาทั้งคุณอีก
ทางคุณบ่ค่อยปงดอกว่ามีไผอันนี้เอาหลายปันไดนี่
เอาเก็บโลด
เจ็บละ
แพงไหนขายไหนล่ะ
ขีดละยี่สิบบาท ขายเป็นขีดไปเลย
ดี
เออ เด็ดเอาตัวเขาไม่ได้อ่อนมันก็เด็ดเอาจังซี่ก็คง
ขายเดี๋ยวเราจังได โอ้
เออมัน ออกมามันก็แก่ตัวนี้
เด็ดเอาติไง
เออเด็ดเอา
บ่คันเฮาอยากได้อ่อนเพิ่นว่าเดี๋ยวเอาแต่ยอดมันหนู
อืม อืม
อือแต่อ่อนเนาะ
ทั้งคุณก็ได้เละขันเละมันทั้งคุณโอ้ทั้งคุณ ต้นมันบ่ใหญ่ทำนี้
ติ
มันก็พร้อมกันนั่นแหละแต่ว่ามัน อันนั้นเด้
อืมอุ้ย <laughs> ตะครบ
เอาแนวผ้าแล้วก็
<laughs> มีตะครบ
เขามาเก็บ
กินพร้อมหวานแล้วก็ในหวาน
ต้องเอานั่นท่าก่อน
เอ้ยจะสั่งตัดตาย เนี่ยเนี่ยเขา
ไงเนี่ยหวานเนาะเลือดหวานเลือดหอม
เอา
มีแมงกัดมันตัวนี้เนาะ
ผักขานี่ก็บ่ได้แซงเอาจ้าเสือ
อืม
บ่มีน้ำได้ไง
นี่
อืม
เออ ขาบ่มีน้ำ
โอ้คือดีแท้
นี่ดิ
อันนี้แตกอยู่ข้างเทิง เป็นจุ่มเลย ถ้าเฮาเด็ดบะลิมันบ่แตกติเป็นไง
บ่
อืม
เด้เพิ่นหูดใบไว้ให้มันปรุง
โหดถิ่ม
อืม
ลังเทื่อว่างก็ย่างมาโหดเทื่อละต้นสองต้น
อืม อันเขาอยากให้มันปรุงเขาหูดใบทิ้ง
อืม
โหดไปแล้วก็ลังเทื่อคนมา ซื้อก็ได้เก็บแต่ต้นนึงก็เก็บบ่หมดได้คันมันปงขึ้นมานี่
อืม
เนาะ
แม่นอยู่
เออหันปรุงคักๆนี่
เนาะคักแท้
อู้ยบางหันปงนี่เก็บ
เต็มแล้วติ
สามต้นกิโลนึงสามต้นกิโลนึง
โอ้โห
ปาด
แต่ว่ามันนั่น มันเป็นโรคจังซี่มันเลยเขาไปขายทางไหนบ่ได้นะ
โอ้แม่นแม่น
เออนั่นแหละมันยากกับโลกนี่
โอ้ถ้าถ้าอีหลาบ่ติดโรคโควิดว่าหันเอาไปขายโคราช มื้อละสองพันคนเจ้
อืม
เขาใส่ถุงเอาไปส่งเลยส่งเลยนะ
อืม
ส่งในโรงงานเขาเนี่ยแหละ
อือฮึ
วันนี้มันติดโรคโควิดมันก็เลยไป มาเอาหยังไปขายบ่ได้ซ้ำก็สิฮอดสิบห้ามื้อเนาะเออของมันก็แก่สิหมดเด้
อืม แม่น
อันนี้ก็บ่ทันได้หายอยู่เด้ยังไออยู่
มันให้มันต่อต่อยอดให้ต้นไม้พอดี
โอ้ยังไออยู่ติ
ยังไออยู่คือเก่าอยู่
เออนั่นแหละเขาก็เว้าอยู่ว่าลางคนนี่หายแล้วก็ยังบ่ปกติเด้ยังไออยู่เด้
อืม
ขนาดสี่เข็มได้นะ ฉีดยาสามเข็มสี่เข็มยังเจ็บคือเก่าอยู่
เออ เนาะ
โอ้ ใหญ่ยังเอาบ่อยู่ดอก
อือสิจะอยู่หยังเนาะ
โอ้ได้เก็บฮอดผักขาพุ่นแล้วเนาะนี่
แม่นจักหน่อยหนึ่งก็ผักขาพร้อมติ ทั้งผักขาทั้งผักหวานแล้วไปนำกันโลดติ
อันในแตงเอามันปองดีดิ อันในแตงมันก็ปองดีอยู่นั่นก็พวงเก็บมันก็
อือกะเพราเพิ่น
เก็บเอาเด้อเข้าให้อยาก
อืม
เฟียมันเฮ็ดเขียดอีหยังเขียด ตาแข็งเขียดอีหยัง
จังว่านี่เดี๋ยวสิเอาไปคั่วบ่
เด้
ผัดกะเพราก็ได้ตัว
กะเพรา
เอานี่เขียด
เออ
โลมีหยังก็เก็บเอา
ว้ายกะเพราก็งาม
เบิ่งยังมันต่อตาต่อหูต่อตาเบิ่ง หุ่นตรงนี้มันก็เห็นมันมาตรงนี้มันนอนไปทางนั้นเนาะ
ตรงนี้เนาะ
เบิ่งพี่น้องต้นผักหวานเพิ่น อีจากเม็ดตัวนี้ห้าปีป๊าด
มา มาหลังสงกรานต์
คืองามดีแท้ๆ
เกิดดีดีเลยผักหวานเพิ่นนี่
มันก็ใหญ่เร็วคักแท้ห้าปีต้นท่อ
เนาะใหญ่ไวอยู่เนาะ
มึงเนี่ย อืม
ห้าปีไหม
ห้าปีของเพิ่นเด้อนี่ มะม่วงกระสุกหล่นบัดนี้
พอทำบุญมีบ่
พุ่นน่ะยาวสามร้อยกว่าต้นพุ่นละพี่น้องเพิ่นว่า ปาด มีต้นจังใหญ่ๆซั่นได้ก็สิ เป็นหน่วยเพาะได้อีกเนาะพี่น้อง ตรงเนี้ยเออ
นี่ต้นนี้ใหญ่สิเนาะใหญ่นี่
แต่ ห่มตะครบดีแต่ขนาดเลยห่มดี
เอออันนั้นอันนั้นเละออกแล้ว
ปุ๋ยดีพร้อมพี่น้อง
โค้งโค้งแล้วเอาไปขายบ่
เออคงเราบ่ได้เก็บ
บ่ได้เก็บไว้เอาไปขั้นบ่บ่ได้ขายโอ้
อย่างลูกโอ้ยงาหัก โอ้ยเล่นส้นผักงาหักเลย อืมสองงา หักเลย
ไปใช้กับไปนั้น
อืม มันนั่น
เออต้นงามขนาดเลย
ไปมันสิเซาปงเซาออกนี่ ข้างหลัง
อะไรใบออก
มันออกไปเรื่อยๆ
ออกตลอดปีตลอดชาติแล้ว
เบิ่งเนี่ย
มึงหยาคะ
อันนี้ผักติ้วตัวเนี่ย
เออ
ป้าต้นผักติ้วเพิ่นมันจะได้ขายทุกอย่างแล้วตัวนี้ เพิ่นบักผักติ้วอันมันบักซิดาเท่าเหรอต้นซิดา
อืม
เว้ยอันนี้อันนี้อิหยังล่ะคือตายแล้ว อือหือ
เป็นอย่างนี้
ผักหวาน
เขาปุ๊บก็มัน
ซีเมนต์บ่ ผักหวานเพิ่นจะเป็นหลายแฮง
เนาะมันเกิดดีแท้เนาะมันหลอดตายเบิดแล้วก็เกิดดีคัก
อืม
หวานเพิ่นเอาอีหยังใส่เนี่ยนี่ไง พ่อใหญ่เอาอีหยังใส่นี่พ่อใหญ่
เพิ่นอยู่ไส
ไปก็เห็นเพิ่นเรียกไปทาง
อู้เป็นต้นผักหวานพี่น้อง
อืมเบิ่ง ถ้ามันอยู่น้ำพรมใบมันจะเขียวเห็นบ่
อืม
ถ้ามันถึกแดดใบมันจะเหลือง
เออมันมาคมเนาะ เพิ่น <laughs> ไปเจอต้นนั้นผัก ไปเจอต้นไอ้นั่นเหรอ
โอ้ เนาะ ไปอัน
แต่แต่แล้วมันก็ต้องใส่โฮมตลอดที่สุดนะเนี่ย
อือเบิ่งเบิ่งเนาะ งามเนาะอันนี้เพิ่นเนาะ
อืมต้องอยู่ในโฮม
หวานเพิ่นเนาะอู้ปรุงคักเถอะเบิ่งเบิ่งเบิ่งปรุงเบิ่งเพิ่นบ่เก็บเนาะ
อืม
นี่มันบ่เก็บเด้นี่เพราะว่ายอดจังซี่ถ้าเพิ่นเก็บมันก็บ่มีแม่นบ่
ใบเต็มเลย อือฮึ
อันนี้เพิ่นบ่เก็บเต็มเลยเพิ่นน่ะ
แม่น
อื้อเต็มเลยเบิ่งเบิ่งเบิ่งยอดเนาะ
อืม
เต็มเลยนี่มันมีคนไปถ่ายให้เพิ่น
เพิ่นหลีออกแล้วนะ
อืม
เล่น
นี่แหละ เดี๋ยวสิที่เห็นโปงมัน
อืมอันนี้
อืม
ใบ
สะอ่อนแท้มันคือเกิดดีแท้วะเบิ่งเบิ่ง
แตกดีขนาดเนาะ
เบิ่ง
นะต้นยังใหญ่เลยแหมื
อ ม เงาอ่อนนี่ล่ะเงาออกกันสามสี่ต้นเดี๋ยวไม้อันถุงหนึ่งถุงหนึ่งเห็นบ่บ่ได้ใส่ต้นเดียว
ต้นงามคัก บ่ได้ถ่าย อืม
ใส่ เพาะนะ
อืม
เพาะสามต้นสี่ต้น
อืม กันตาย
เออเดี๋ยวมันจะเกิดหลายๆต้นมันก็บ่เป็นหยังเด้อ
มันเกิดของมันเองอะ อืม
ไงอันใส่ปุ๋ยหยังนี่ไงคืองามแล้วเป็นไง
เออ
ฮะ
เราใส่ปุ๋ยอันใด
บ่เอาขี้วัวมาใส่ทีเดียวแล้วเลย
ฮะ
จริงว่าซะทีเดียว
ใส่ขี้วัว
งามคักใหญ่คักห้าปีเบิดทุกต้นเลยดิ ว้า
รุ่นเดียวเลย
รุ่นเดียวปัดปัด
คือหลอดคืองามคักเถอะ สั่งเขามาติ
จัก
ให้มันนะ
หรือพอเม็ดเอา
ปีแรก
พ่อแม่ก็จะคล้องเลยเหรอ
สั่งเม็ดนะ
อืม
ตั้งแต่เม็ดมาพ่อจะคล้องเลย
ปีแรกมันอันใหญ่ส่ำใดล่ะแม่ใหญ่
ปีแรกมันก็บ่ใหญ่ดอกใช่หรอ
เด้อ มันสิกระจอแม่นบ่
อ่าทำไมเขาฉีดยานี่มันเป็นยังบ่นี่
มันหดซื่อๆแต่ว่าต้นมันบ่เป็นหยัง
เออ มันอยู่ มันอยู่ใกล้กันเถอะ
อืม เฮ็ดจังได๋เขา
ป้าอ้อย
เออนะเขาเนาะคิดที่วางไหนเนาะ
ป้าอ้อยเขาฉีดยาป้าอ้อย
เวลาเขาฉีดเขาเห็นตกเขาได้หมด ฉีดยาทายา
ฉีดมาเฮ็ดจังได
ยัง
มันบ่อิงดอก
เออสะอ่อนเนาะ
อืม
อืม เบิ่งงามอีหลีแม่มันมันเกิดทุกต้นน่ะมันบ่ตายเลยนั่นต้นนั้น
เอ้านั่นของเพิ่น อันเอียงก็เขาเอิ้น
มะเฟืองหาวมะนาวโห
เอ อ
เออ
ตะเตะเตะ
เก็บมาสามสี่ในพุ่นอยู่พุ่นสุดท้ายที่ขั้น
โอ้
แต่ท้ายต้นมันเหนือสุดท้ายมันมันอยากดู
มันคือจังแคมเบอรี่สำหรับนึกว่าเป็นต้นไอ้หน่วยแคมเบอรี่เว้ยพี่น้องอยู่พุ่นนะที่เขาเฮ็ดเป็นน้ำแต่ว่าบ่บ่แม่นเด้อค่ะคนละแบบข้างนอกมันคือกันซื่อๆแต่ว่า <laughs> กัดแล้วคนละแบบจ้ะ แซ่บตาตื่นเลยค่ะพี่น้อง อืมสะออนต้นผักหวานเพิ่นพี่น้องเบิ่งนี่ เพิ่นเพาะจากเมล็ดได้พี่น้องห้าปี ห้าปีได้เก็บ เบิ่ง อันได้เก็บก่อนห้าปีแหละแต่ว่าต้นขนาดเนี่ยเบิ่ง ต้นใหญ่ขนาดอันนี้น้อยเด้นี่พี่น้อง เบิ่งต้นพุ่นติดละสองต้นน่ะจุฮอดอันไปตะครบเหรอ เบิ่งเนี่ย เป็นเงาเป็นเงาสี่ต้นเลยเพิ่นใส่สี่เม็ด เออเนาะพี่น้องของเขาเดี๋ยวเขาจะไปเก็บของเขาอัน เพาะได้พี่น้องบัดเนี่ย ไปเก็บของเขาเพาะได้บัดเนี่ยโอ้ยเบิ่งเนี่ย
นี่นี่ปีนึงมันได้เท่าไหร่
อืม
มองมองเอาตามที่ตายนี่
เพิ่นบอก
มองไหนบ่ขึ้นเพิ่นก็เอามาตามที่ตาย
อืม
มันคือต้นใหญ่ไว้เนาะ
อืม
เบิ่งต้นมันใหญ่แท้เบิ่ง
เนาะอืม นี่
เบิ่งทีละเล็กๆเล็กๆมันจะประมาณนี้
เออ อืม
ปีหนึ่ง
ดินของเพิ่นดีได้นี่เนาะ
อืม
ขนาดปีแรกยังงามขนาดนี้
ดินดีแล้ว
อืม
ดินของเพิ่นมันดี
มันใบตะครบมันเปื่อยมันอันนี้พร้อมให้ปุ๋ย
ปุ๋ยเนาะย่อยสลาย
บ่มันนั่น มันมันเฮ็ดเป็นพี่เลี้ยงถ้าบ่มีพี่เลี้ยงมันปลูกบ่เกิดนะ
อืมสงสัยเขาต้องลงตะครบเพิ่ง <laughs> คมดีพร้อมไหมตะครบไหม
มันตายแล้วมันบ่อยู่
อืม
ต้นแค่ตายอันนี้มันก็สิตายบ่ได้เอาต้นตะคบมาคุบเลย
เบิ่งต้นพี่น้อง
นั่นแล้วนี่เขาต้องไปเพาะต้นตะขบเด้นี่เอาไปตามเด้นี่
ต้นมัน
ไปเพาะให้หยังต้นตะคบนี่ดึงเอาจังซี่ไปปลูกเลย
แมนแมน
เออบ่ต้องไปไปเพาะดึงเอา
เออนี่เด้
บ่
ต้นน้อยๆน่ะซับๆๆไปปลูกเลย
นี่เด้
นี่
อืม
นี่เขามาหาซับเอาเพียง
บ่ได้ บ่ได้เพาะได้นี่
อืมนี่แบบนี้
เอาจะปลูก
ดึงเอาต้นนี้แล้ว
จะปลูกแบบไรขนาดที่แรก
เอ้าก็ดึงไปหาเอามาแต่ห้วยจังซี่เลยนี่
อำ นี่
โอ้ยหากมันตัวนี้ <laughs>
มันเป็นหากมันเออ
เออจังซี่ล่ะซับเอา
บ่ มันขึ้นมาจากหากมัน
นี่
เออมัน
ซับเอาไป
เขาต้องซับเอาติดหากไปสินะเขาก็ไปปลูกที่นะ
อืมอ๋อมันแตกหนอจากหากมัน
นี่นี่จังสี่นี่เขาก็ไปปลูกเขาซับเอาจังสี่
อืม อืม
เขาก็ไปปลูก
เอาไปปลูกโลดนี่นี่นี่มันบ่ตาย
เนาะแม่
โอ
เด้ล่ะ
มันติด้เบิดแล้วนี่
แมน
ที่มันมีหากติดจังสี่
เออ
ไปเพาะเห็ดยางต้นตะคบให้มันยาก
โอ้บ่ได้มาเอาเนาะ มาเอาของเพิ่น
เออพอจะย้ำได้สิขึ้นติ
เอาโลด
โอ้ยอีหลีแล้ว
นี่มาขุดเอา
นี่
เดี๋ยวว่างๆเข้ามาเอา
เออ มาเอาเนาะ
นี่
อืม
มาขุดเอาโลด
เอาไปปลูกนะเอาไปซ่อมไว้
อืม
ซ่อมต้นผักแค่ที่ตายก้อนนั่นน่ะ
ปักแค่บ่อยู่นี่
เนาะ
อืม
แม่นอยู่
ถ้าแค่บ่ห่มพร้อม
มันคมอยู่หากบ่อยู่
มันมันบ่ห่มคืออันนี้นะอันนี้มันกว้างงามดีพร้อม
ไปนี่
ห่มได้ข้างเทิงแล้วก็
โอ้ยว่าแต่สิอึดไหมอีนี่
ไอ้เทียมมาซับเอาเดี๋ยว
พี่น้องให้ปลูกตะเกียวขาวพร้อม งามขนาด
มันเขาท่วมน้ำมาเอาไปตั้ง
นี่
อืม
ไปปลูกเป็นแล้ว เพราะว่าปลูกเกิดบ่เกิดแล้วใช่ไหม
พี่จังสีน้ำไงน้ำ
อืมนี่เพิ่นเอามาสามพี่น้องปีหนึ่ง
เอาหนึ่งจังสันคุดออกนะ
เออไปขุดเอาโลดนี่
เพิ่นเอามาสาม
ไม่ต้องไปเพาะนะครบ
เดี๋ยวเราจะมาเอาตะครบไปนี่แหละ
มาครบเอาไปนี่ไปปลูกโลด
นี่จังสีเนาะนี่มาซับเอาเนาะ
เออแต่ว่ามันอันนั้นมันแน่นเว้ยมันดึงบ่ได้
บ่เขาซับเอานะเอาเสียมมาซับเอาจังสี
เออทับเอา นึกว่าสิไปเพาะอยู่
ขึ้นจะอ่อนบักผักหวานเพิ่นก็อุ้ย ได้เพิ่นหูมาเฮ็ดไว้
เอาเป็นไงหนอนกินตัวหนึ่งหนอนบงขน
ไหน
นี่
อยู่บังใด
กินยอดมันอยู่นี่
ไหนหนอน
นี่
เห็นบ่
น้ำบางคนเด้บ่ปักบ่คันติ
โอ้ บ่
<laughs>
นี่เอาจังซี่บัดหลังก็ต้องไปเพาะดอก
เธอ แมน เออ
ตัดเอาจังซี่เลยนะตัดเอาตัดเอา
แม่นอยู่
เอาละ
ลาว
ลาว
อันขมิ้น
อ๋อ
มึงอยากเห็นหน่วยใหญ่บ่
บักม่วงขมิ้น
แก้วขมิ้น
โอ้งาม
แล้วมันหล่น
ทำไมอ่ะ
มึงอยากเห็นหน่วยใหญ่บ่
ไป
นั่นดิ นั่นดิ
ไป
หน่วยละกิโลกว่านั่น
ฟังพุ่นน่ะ
โอ้ฝุ่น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  โอ
อืมบักม่วง้เละ
ที่มันเป็นม่วงแลน่ะนะ
บักม่วงหยังนั่น
โดนัท
โดนัท
เฮ้อไปถ่าย
อ้าเพิ่นคือจัง
ไปถ่ายเบิ่งภาพเบิ่ง
เก็บเอาเก็บเอาพอได้ถุงเก็บเอานั่น
เพิ่นคือได้แต่อันดีๆแต่มันเฮ็ด
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่หูจักหาเนาะ
ได้แนวแปลกๆที่ไม่เฮ็ด
เขาบ่ได้หาดอกคนหา
สอนต้นผักหวานเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เวลาใครอยากก็เก็บไปกินโลด
ลินฟ้า อู้จะอ่อนพี่น้องผักหวานเพิ่นมีแต่งามๆยังไม่เจอนานนี่แห้งคักพี่น้องงามแห้งเพิ่นเต็ดใบประทานเพิ่นบ่มีหม่องขายไปเลย ใบมันก็เลยแก่ไปหมดเลยพี่น้อง อืมนี่ต้นนี้เพิ่นสิเด็ดเด็ดมันก็จะหล่นมันก็จะแตกใหม่ อืมเนี่ยพี่ใหญ่เด็ดผักม่วงบัดนี้ บ่งกือใหญ่อยู่นี่ บ้านเฮาเม็ดลูกมัน ผักม่วงยักษ์ ใส่หน่อยโอ้โห เอาจะเอาหลายเหรอ นี่ดิ คุณเนาะหน่วยบักม่วงเพิ่น โอ้ บักเขือเขือเพิ่นพี่น้อง
กินต้นละต้นเลยก็ต้องเอาหากไว้ปลูก
อืม
แต่ว่า
ไปกินส้มมันบ่ส้มดอกมัน
มันแต่
ก็บ่เชิงมันก็บ่เชิงส้ม
อืมกำลังแซ่บ
กำลังเสีย
นี่เอาเม็ดได้เด้นี่ ซ้ำนี่ก็ปลูกได้แล้วเด้นี่ เพราะว่าถ้าเขาบ่มกระสุกกันเนาะ
อ่อนบ่ผักหวานเพิ่นเนาะโอ้ยต้นนี้
ฮ้อน เออ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ของเฮาก็ยิ่งงามกว่าละอีกจักสองสามปี
อืม
เดี๋ยวมัน
ตะขบมันดียังเขาปลูกข้างอ้าวจับผักต้นผักน้ำโอ้แม่นต้นนั้นผักขา <laughs> ผักน้ำเป็น <laughs> จับถึกน้ำอัน แต่ว่าตะขบดียังหมมันไปไกลเขาบ่ต้องปลูกทีมกันยังแบบควบคุมยาว
เออก็นั่นแหละเฮาก็ปลูกยายๆกะประมาณเอาเนาะ
อืม อืม
กะระยะเอาตัวเนาะ
นี่เนี่ย
โอ้ลงน้ำเพิ่น
เป็นผักขาเพิ่น อือฮึ นั่นแหละต้นนี้แสดงว่าเพิ่นเก็บตัดประจำนี่
เออ
<laughs>
เพิ่นรูดออกเบิดแต่ว่าสิเก็บแต่หม้องนี้นะ
แล้วมันเจ็บแล้วเพิ่นวางมาหลุดต้นนี้มั้ง
กินภูเขาเจ้า
ต้นใดบ่มีใบคือเพิ่นหลุดใบทิ่ม ให้มันแตกยอด
เติมยัง นั่นเอาจักหน่อยหนึง
นี่เด้
โอ้สิเออเอาจักหน่อยหนึงไปกิน นี่ได้หลายอย่างแต่บัดนี้
เอาบ่ต้องไปแล้วกับเขาวบ่แล้วแล้วมื้อนี้ <laughs> สั่งแล้วบ่ใหญ่
เอา กับเขาบ่ได้กินดอกเด้อซุ้มอยู่บ้าน
สั่งแล้วสามขีด
อืม อืม
สินี่
พริกเนี่ย
ผมมีว่าสิทำไปปลูกดอกเนาะอู้เรียกหลายบัดนี้ปลูกอันใดคุณน่ะบ่พริกก็งามหรอก
เป็นอ่อง มาทงนาเก็บซื้อผัก มาซื้อผักหวานได้บักม่วงยากน้ำเนาะบัดนี้ก็สิกลับบ้านแล้วพี่น้อง ทางทุ่งไร่ทุ่งนาธรรมชาติ ดีอยู่แต่ว่าฮ้อนเอาพี่น้อง ฮ้อนเอา
บ่นั่นแหละปุ๋ยเม็ดใหญ่มันบ่
นาเพิ่นปลูกผักหวานอยู่ในนี่พี่น้องมีแต่ต้นงามๆสวัสดี เมื่อกี้ก็พาไปเก็บผักเนาะ ไปเก็บเอ่อผักหวานพี่น้องได้กินแกงผักหวานจ้า นี่ พอดีกล่องมันตั้ง นี่บ่ได้พี่น้องมึงเนี่ย ผักหวาน เนาะแกงผักหวาน แล้วก็มีนี่พี่น้อง ออมเขียด ผัดกะเพราคั่วเขียดพี่น้อง กินเป็นบ่เนาะนี่ <laughs> สิมากินสิมาลองกินเบิ่งกินคั่วเขียดพี่น้อง เพิ่งไปเก็บผักหวานมาเมื่อเช้านี่นี่แหละที่ใดพี่น้อง โอเคค่ะ บักทั่วว่าจะเอามาตำยังไม่ทันได้ตำเลยพี่น้อง อืม เพราะว่าต้องฟ้าไปเฮ็ดสวนพี่น้อง จะไปเพาะเมล็ดผัก แต่ว่าฮ้อนแฮงพี่น้องฮ้อนหลาย อืม อืม กินบ่เป็น ลองเอามากิน ขั่วเขียด อืม เครื่องบ่ถึง เค็มซื่อๆ ไผเฮ็ดเด้อพี่สาวหรือพี่เขยเด้อ อืม กินแต่นี่พี่น้อง เอามาซิมหน่อยเดียวก็ยังบ่กล้ากิน คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้กันเด้อค่ะ ขอกินข้าวก่อน กิ่งฝนตก เห็ดผึ้งขมคงจะออกหลายพี่น้อง คลิปที่แล้วไปเก็บ คนไปเก็บหลายตัวเห็ด เห็ดน้อยจ้ะพี่น้อง ก็เลยบ่ค่อยมีเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก็เด้อกันเด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวสวนเต็มๆค่ะ